คลิปนี้ผมพามาชมรีวิวอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือดีๆจาก MASARU จะเป็นเครื่องเป่าใบไม้แบบไร้สายนะครับ รหัส SCBL-800 ตัวนี้จะให้เป็นมอเตอร์ brushless มาด้วย แรงลมเร็วถึง 85 เมตรต่อวินาที ความเร็วรอบ 28,000 รอบต่อนาที โหมดความเร็วเนี่ยจะปรับได้ถึง 2 ฟังก์ชันด้วยกัน สินค้าภายในกล่องก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ อันนี้ผมแกะออกมาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของคู่มือการใช้งาน คู่มือการใช้งานด้านในเขาจะบอกเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ อ่านทำความเข้าใจได้แบบง่ายมาก แล้วก็นี่จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง น้ำหนักตัวเครื่องแค่ 1.79 กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็จะมีใบรับประกันสินค้ามาให้ด้วย ก็จะเป็นการรับประกันแบบออนไลน์นะ ถัดมาจะเป็นตัวเครื่องขนาดกำลังดีเลยนะครับ ก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้ การเก็บรายละเอียดต่างๆ ถือว่าทำได้ดี ด้านหลังจะมองเห็นใบพัดขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มอเตอร์ brushless ให้พละกำลังหรือว่าให้แรงลมที่ดีเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสเปคของตัวเครื่อง มาดูด้านในกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับท่อต่อเนี่ยเขาจะให้มาถึง 3 ท่อนด้วยกันนะครับ ก็จะทำมาจากพลาสติก มีความหนาที่ดี แล้วก็จะมีความเหนียวด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เวลาจะใช้งานเนี่ยเราสามารถเอามาต่อเป็นท่อนๆแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนที่อยู่ส่วนปลายที่สุด หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาจะต่อใช้งานก็เสียบเข้าไปให้มันลงล็อกนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะ เดี๋ยวมาต่อให้มันเป็นท่อนยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าต่อ 3 ท่อนความยาวมันก็จะประมาณนี้เลย เวลาจะต่อเข้ากับตัวเครื่องนะ มันจะมีเดือยอยู่นะครับแต่ตัวนี้เวลาปลดล็อกต้องกดลงนะครับ แต่ว่าเวลาใส่นี่ไม่ต้องกดนะ นี่ครับเราดันเข้าไป กรึ๊บอยู่แล้วนะครับ นี่ตัวเครื่องขนาดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ 20 โวลต์ของ MASARU มาให้อยู่ 1 ก้อน แบตก้อนใหญ่เลยนะครับ พร้อมกับแท่นชาร์จนะ อันนี้ก็สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้ มีไฟอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ช่องเสียบแบตเตอรี่มีลักษณะแนวนอนอยู่ด้านหลังเครื่องแบบนี้ เพื่อถ่วงสมดุลตัวเครื่องให้มันพอเหมาะนะครับ เวลาเราจับถือใช้งาน ตัวนี้สวิตช์จะเป็นแบบไกปืนนะครับ สามารถปรับระดับแรงลมได้ จากการกดไกการทำงานโดยเพิ่มระดับความแรงตามนิ้วที่กดนะครับ ยิ่งกดมากมันก็จะยิ่งแรงมาก และตัวนี้เนี่ยมันสามารถล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับ ก็คือทำให้เครื่องเนี่ยมันสามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ โดยที่เวลาจะใช้งานเราก็ดันไปข้างหน้าเพื่อเพิ่มความแรง แล้วก็ดันถอยกลับมาเพื่อลดความแรงของลมนะครับ ก็เวลาใช้งานนานๆนะเราไม่ต้องเมื่อยมือในการที่จะกดสวิตช์ค้างไว้ตลอดเวลา ในส่วนฐานของเครื่องก็ง่ายต่อการจัดเก็บนะครับ เราสามารถเอาไปเกี่ยวหรือว่าแขวนบนที่ต่างๆได้ และถ้าหากว่าวางกับพื้นนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงมั่นคงที่ดีด้วย โดยที่ตัวนี้นะครับมันสามารถต่อใช้งานได้ถึง 3 step นะครับ step ที่1เนี่ยต่อใช้งานแบบท่อสั้น เวลาเราไปใช้งานในพื้นที่ที่มันอาจจะคับแคบหน่อยนะครับ ก็ต่อแบบท่อสั้นแบบนี้ก็ได้ step ที่ 2 ใช้งานต่อแบบท่อยาวก็ต่อเข้าไป 2 ท่อน แล้วก็ step ที่ 3 ต่อท่อแบบครบเซตก็อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ด้านข้างกล่องตรงนี้ก็มีบอกสเปคของตัวเครื่องเช่นกันนะ ผมเอามาใช้งานให้ชมกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็เอามาเป่าใบไม้ที่มันมีความหนาแน่นค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ ก็คือมันกองทับๆกันค่อนข้างจะเยอะนะ เนี่ยสามารถที่จะเป่าได้อย่างสบายๆ ความแรงของลมนี่ต้องบอกว่าแรงมากจริงๆ ตัวนี้นอกจากจะเป่าใบไม้ได้แล้วนะครับ เราก็เอาไว้ไปเป่าฝุ่นต่างๆก็ได้นะครับ ก็คือฝุ่นภายในพื้นที่ช็อปหรือว่าที่ทำงานของเรานะครับ รวมไปถึงหลังจากที่ล้างรถเสร็จเราก็ไปเป่าน้ำก็ได้นะ หรือตัดหญ้าเสร็จก็เอาไปเป่าพวกเศษหญ้าที่มันกระเด็นขึ้นมาก็ได้เช่นกัน แต่ในที่นี้ผมไม่ได้เอาไปทำให้ดูนะ ก็เอามาเป่าใบไม้ให้ชมกันเฉยๆนะครับ ดูความแรงนะ ต้องบอกว่าแรงมากจริงๆ เนี่ยสามารถเป่าได้อย่างสบายๆนะครับ เอาไว้ไปเป่าทำแนวกันไฟบริเวณรอบๆบ้านก็ได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องเตรียมแบตเตอรี่ไปเผื่อด้วยเนาะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเครื่องเป่าใบไม้จาก Masaru ตัวนี้ SCBL-800 นะครับ ราคาก็ถือว่ากำลังดีนะ ไม่แพงมากเกินไป ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ เท่านั้นเองก็คือครบเซตแบบนี้เลยนะ มีแบตมีแท่นชาร์จให้ ท่านไหนที่สนใจอยากได้ไปใช้งานสักชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมมีลิงก์สินค้าไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าชอบถูกใจก็ซื้อหาไปใช้งานกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามารีวิวให้ชมกันพอสมควร น่าจะจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมารีวิวแนะนำให้ชมกันใหม่ ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ